สวัสดีครับผมบี้เดอะสกาครับวันนี้ครับผมอยู่กับน้องขุนแผนครับซึ่งช่วงนี้ครับมันมีงาน Pet Expo นะครับคือเป็นงานเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงครับงานนี้ก็จะมีหมามีแมวมีสัตว์เลี้ยงเข้าไปเยอะเลยครับผมก็จะพาขุนแผนครับไปเจอเพื่อนหมาด้วยกันนะผมเอาไปดูว่าเอ้ยเขามาทำอะไรกันเนี้ยเพราะว่าผมก็ไม่เคยไปงานสัตว์เลี้ยงมาก่อนนะฮะนี่จะเป็นครั้งแรกของผมแล้วก็ขุนแผนด้วยนะครับผมจะเอาสายจูงไปด้วยครับผมเผื่อขุนแผนอยากเดินแบบสายจูงนะครับเท่ๆแต่จริงๆขุนแผนเดินกับสายจูงไม่ได้ครับผมผมลองดูแล้วเมื่อกี้ขุนแผนไหนลองเดินสายจูงเผื่อไปงานเราจะได้เดินแบบเท่ๆขุนแผน อ่ะโอเคขุนแผนสายจูงยาวๆกัดแล้วครับแค่นี้ก็ไม่รอดแล้วครับมีแววไม่ได้เดินหรอขุนแผนมาขุนแผนเดินเดิน
<laughs> สายจุงหรือสายล่างพี่
เดินขุนแผนเดินอ่าเดินเดินเดิน โอ้ยไม่รอดหรอกขุนแผนมานี่ ไม่ได้ไปแล้วครับผมสายจูงไม่ไม่ work ขุนแผนงั้นเราไปเดินเฉยๆถ้าไม่ได้เดี๋ยวพ่อจะอุ้มเองโอเคไหมโอ้สายจูงไม่น่าจะรอดครับวันนี้
เดินสายล่างแทนนะ
อืมจะเอาไปเผื่อแล้วกันไปโอเคเราไปกันเลย เอา ฝนตก แรงด้วยพระเจ้าขุนแผนหลบมาก่อนเดี๋ยวเป็นไข้โอ้ยฝนตกครับผม เอาไงขุนแผนอุปสรรคเยอะจังเลยผมว่าห่อขุนแผนไปเลยไหม
แต่ผมกางร่มใหญ่เลยฮะ
จริงเหรอ
จริง
ขุนแผนจะเป็นหวัดไหมเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นรถอย่างรวดเร็วนะขุนแผน
เดี๋ยว
ไปเลย เฮ้ หาขึ้นไปบนรถเลย เฮ้ ปอนขึ้นก่อน
ได้พี่
ไปเดี๋ยวพี่ไปส่งปอนก่อนโอเค ไปแล้วโอ้ขอบคุณมากปัด เมื่อกี้ขึ้นไปเอาที่รองซับเยี่ยวมาครับผมขุนแผนนั่งตรงนี้เหรอไม่ตกเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวปูก่อนอ่าขุนแผนเอาไปละไปไกลละปอนมึงอยู่กับปอนแล้วแหละ
ได้ครับ
โอ้พระเจ้าน้ำท่วมครับผมน้ำท่วมถนนรถเตี้ยด้วยโอ้โหจะเข้าเครื่องไหมเนี่ย
ท่วมหนักมากพี่โอ้
ดูทางหน้าดิ
โหพี่ดูน้ำเลย
โอ้โหท่วมฟุตบาทพระเจ้าทำไมเรามาลำบากกันจังเลยขุนแผน เนี่ยมาทำอะไรกันเนี่ย
โอ้แท็กซี่นี่มิดเลย
ขุนแผนอยู่ไหนฝนยังไม่หยุดเลยครับผมขุนแผนตากฝนไม่ได้มุดเข้าไป เออ เดี๋ยวเปียก
เราต้องรีบเดินพี่
ไป เข้ามาในงานแล้วผมคนอื่นเขามีสายจูงครับแต่ขุนแผนเดินสายจูงไม่ได้ครับแต่ก่อนอื่นครับก่อนที่หมาจะหาอะไรกินครับคนหิวครับผมเราไปกินข้าวกันดีกว่าครับผมขุนแผนเจอเพื่อนเต็มเลยครับผม เรามาดูกันดีกว่าครับว่างานนี้มีอะไรบ้างครับผมขุนแผนเดินไม่ได้ครับใส่สายจูงแล้วไม่เดินพาขุนแผนอุ้มแล้วกันนะผมมาดูของเล่นขุนแผนดีกว่าครับแผนเล่นอะไรชี้เราชี้ชี้ แผนเล่นอะไรเฮ้ยวิกว่ะใส่วิกไหมขุนแผน เฮ้ยเท่ดีเดี๋ยวเราจะลองใส่วิกดูครับผมถ้าเท่แล้วเราจะซื้ออ๋อแบบฉีกชึบขุนแผนลองเลยสิเฮ้ย ขุนแผน ขุนแผนเจอเพื่อนเหรอครับ <laughs> กลัวเพื่อนเหรอครับผมเฮ้ยนี่น่าเท่นะบอลนะ
มันไม่เอามันรำคาญนะ
รำคาญไหนขอดูหน่อย เท่ไหมบอลมองไม่เห็นเลย
ใส่ไม่ได้
เท่ดีตลกดิกลายเป็นตัวเมียไปเลยถ้าจะลำบากเอ้ยไม่ชอบเหรอมันเท่ดีกว่าขุนแผนครับนี่เห็นไหมตัวอะไรเนี่ย
ใส่ไม่ได้
ขุนแผนเดี๋ยวขุนแผน ดูสิ
มันตัวใหญ่
เราเล่นกับตัวนี้ดีกว่าพี่พาวตัวนี้เขาสวยมากเลย
นี่ดูพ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 ี่กลัวกลัว
พาวหนูกลัวหนูกลัวพาวนั่งพาวนั่งเอาอยากเล่นอยากเล่น งับพี่ดาวเลยลูกงับพี่ดาวเลยเออเอาเลยเอาเลยงับพี่ดาวเลย นี่เขาอยากเล่นกับหนูอะ งับเลยงับเลย
อันนี้กี่ขวบแล้วครับ
อันนี้เก้าเดือน
เก้าเดือนโอ้เก้าเดือนจะตัวใหญ่ขนาดนี้
แต่ตัวแค่เนี้ย แต่ตัวแค่เนี้ยตอนนั้นฟูอะค่ะ
แล้วขนมันเท่านี้ไหมครับหรือยาวกว่านี้
ยาวกว่านี้นี่เป็นขนยาวนี่เป็นขนสั้น
อ๋ออันนี้อันนี้ก็ขนสั้นใช่ไหมครับ
นี่ขนสั้นนะ
ก็คือเป็นตัวนี้
นี่ขนสั้นนะผมเนาะขนสั้นเหมือนเปาเนาะ
เก้าเดือนตัวเบลเลอร์เลยนะ
ใช่เก้าเดือนตัวใหญ่มากเลย
ใหญ่ กี่เดือนแล้วคะ
มันนุ่มครับยังไม่ได้เดิน
สองเดือนครึ่งครับ
กี่เดือนนะคะฉีดวัคซีนได้ยังเนี่ย
เรียบเรียบร้อยครับ
ไม่นิ่งเลยเอาเลยเอาเลย โอ้น้องอยากเล่นได้เลยเนี่ย งับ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 เลยงับเลยขนยาวๆงับไปเลย งับให้หลุดไปเลยบ๊ายบาย
แง่ง
น่ารักน่ารักเขาน่าชังมาก
นี่เป็นนัก
ขุนแผนได้เจอเพื่อนแล้วได้เจอญาติอยากลงไปเล่น
นี่แหล่งรวมหมาฉลาด
อันนี้แหล่งรวมหมาฉลาดเหรอหมาดื้อแล้วอ่ะขุนแผนก็ฉลาดนะขุนแผนเดี๋ยวครั้งหน้าเราไปขึ้นเวทีนะขุนแผนนะครั้งนี้เรามาดูงานนะครั้งหน้าขึ้นเวทีขุนแผนเราไปประกวดไหมงับอวอร์ดชอบงับอ่ะฮะ และนี่ครับกับการมางานสัตว์เลี้ยงครับของน้องขุนแผนครั้งแรกครับผมก็มาเจอกับเพื่อนๆคอกี้แล้วก็เพื่อนๆน้องหมานะครับผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ให้น้องขุนแผนด้วยนะครับผมอย่าลืม ไอ จี ขุนแผนนะครับขุนแผนคอกี้นะฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับผมส่วนครั้งหน้าขุนแผนจะไปทำอะไรโปรดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน subscribe แล้วไปละครับบ๊ายบายไปแล้วขุนแผนไปเลย ได้ครับผม ถ่ายกับน้อง